กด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  โดด เอ้า ตก โดด เดี๋ยวใจเย็นๆนะ ปืดโดด ยังไง เอ้ย ติดติด อ่ะ บล็อกหลอกๆมาแล้ว โดด เฮ้ย ชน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  ยากยากยาก เอ้า ตกอีกแล้ว โดดนี้ ค่อยๆไปนะ นี้จะเย็นๆ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตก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  เอาใหม่ใหม่ เฮ้ย ได้แล้วนี่ โอ้ย สะดุด มาจะเล่นกากๆหน่อยนะ ว่าเกมนี้ไม่ได้เล่นนานละ กดยังไงอ่ะ โอ้ย ยากจัง อ๋อ ไม่ได้ อ๋อ ติดอีก อ๋อ ไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ มันเล่นไงอ่ะ โอ้ย เบียด โอ้ ได้แล้ว รอบล็อกมา โอ้ รอบล็อก รอบล็อก ปึ๊บ เอ้า ติดอีก เอ้า ด่าอะไรวะ โคตรยากเลย เอ้า ติดอีกอะ ไป ได้แล้ว เอ้า ตก เอ้า ไม่ไม่ได้วะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะ รอก่อน เฮ้ย ขึ้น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  ขึ้นขึ้น เอ้า ตก เอามา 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 ต้องค่อยๆเล่นนะ มันต้องมีสมาธิ เอ้า เอามาเอามาเอามา โดด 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 โอเค เราจังหวะอุ๊ยเกือบเกือบเกือบ อันนี้วิ่งแล้วเราก็ต้องกระโดด เอ้า ตก โดด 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 รู้สึกว่ามันจะเล่นยากซะหน่อยนะ ผมว่า โดด โดด ไป ไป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  โอเค โดด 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 ไป ผมก็เพิ่งเล่นนะ โคตรกากเลย อันนี้มันเป็นขั้นบันไดต้องโดดขึ้น เอ้า ติดติดติดเอาใหม่ เราพยายามได้นะ เดี๋ยวรอตรงนี้ รอรอ เอ้ย ตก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  โดด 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 เอ้า ตกอีกละ โดด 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 เอ้า ติด บล็อกมันไม่ตรงไง มันเล่นยาก โอเค เอ้า ตก ต้องรอจังหวะ เอ้า ตก เอามามา เอ้า ตก โอ้ ทำไมด่านนี้มันยากจังวะ โอ้ย โดด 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 เอ้า แม่งชนไอ้สัตว์เอ้ย โดด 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 โอ้ไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> โดด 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 โดดเข้าไป โดดเข้าไปนะ ไม่ ไม่ได้วะ ยากจัง โอ้ย โดด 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 อ่ะ คลิปวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ผมแม่งโดดสักทีไม่ได้อะ ก็ขอ โดดให้ผ่านก่อนละกัน เราจะได้จบคลิปไปเลย จะขอโดดให้ผ่านก่อน โอเค ไม่เล่นละ เดี๋ยวเล่น พับจี ต่อดีกว่า